รู้ความลับของขันห้าโสนะสมณะหรือพราหม์พวกใดย่อมรู้จักลักษณะรู้จักเหตุเกิดขึ้นรู้จักความดับสนิทรู้จักข้อปฏิบตัติเครื่องให้ถึงความดับสนิทแห่งรูปเวทนาสัญญาสังขารย่อมรู้จักลักษณะรู้จักเหตุเกิดขึ้นรู้จักความดับสนิท รู้จักข้อปฏิบัติเครื่องให้ถึงความดับสนิทแห่งวิญญาณโซนะสมณะหรือพรามพวกนั้นถูกสมมุติว่าเป็นสมณะในบรรดาสมณะทั้งหลายก็ตามถูกสมมุติว่าเป็นพรามในบรรดาพรามทั้งหลายก็ตามก็เป็นสมณะหรือเป็นพรามได้แท้และได้ทำให้แจ้งซึ่งประโยชน์แห่งความเป็นสมณะหรือประโยชน์แห่งความเป็นพราม ด้วยปัญญาอันยิ่งเองในติตรธรรมนี้เข้าถึงแล้วแลเป็นอยู่